ดิฉัน นางสาวชุติภรณ์ พัดเอี่ยม ตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบดินทรเดชา สิงห์ สิงหเสนี เป็นครูแนะแนว ดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้คำปรึกษา ทางด้านการศึกษาต่อ ด้านอาชีพ และด้านส่วนตัวและสังคม ด้วยสถานการณ์และการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน ส่งผลกระทบต่อนักเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม อาทิเช่น พฤติกรรมและความรู้สึกในหลากหลายมิติ ดิฉันและครูแนะแนวได้จัดตั้งโครงการนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา YC Youth Counselor เพื่อพัฒนาส่งเสริมให้นักเรียนที่มีจิตอาสาในการรับฟังเพื่อนได้รับความรู้เกี่ยวกับการให้คำปรึกษา และได้นำความรู้ที่ได้ดูแลช่วยเหลือด้านจิตใจ โดยครูแนะแนวดูแลชี้แนะอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ได้นำนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษา YC เข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ เพื่อพัฒนาโครงการนักเรียนเพื่อนที่ปรึกษาให้มีประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง ทั้งหมดทั้งมวลนี้ ดิฉันได้ตั้งใจทำมันออกมาให้ดีที่สุด นักเรียนในแต่ละคนได้ค้นพบเส้นทางเป็นของตัวเอง รู้จักวิธีแก้ไขปัญหา ดิฉันภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของนักเรียนทุกคน สุดท้ายดิฉันขอขอบคุณผู้บริหาร ทีมงานครูแนะแนว ผู้ปกครอง และนักเรียนทุกคนที่ได้ร่วมกันพัฒนาส่งเสริมเรียนรู้ซึ่งกันและกัน จนทำให้การดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
อยากเก็บภาพเรื่องราวของเราในช่วงเวลานี้ไว้ เก็บบันทึกในความทรงจำว่ามันมีค่าเท่าไร อยากเก็บภาพว่าครั้งหนึ่งเรานั้นรักกันมาแค่ไหน ภาพตรงหน้าที่สวยที่สุด จะเก็บไว้ในใจไม่มีวันลืม ภาพวันแรกที่เธอนั้นยิ้มให้ฉันตอนเราพบกัน ภาพที่เธอปรบมือให้ฉันตอนที่ร้อง